นี่คือนาข้าวเจ้าของผมนะครับทุกคนนี่ที่ผมลงคลิป ให้ดูทุกวันรับชมทุกวันนะครับ นาข้าวที่ คิดว่าจะได้ผลผลิตดีสูงถ้ามันไม่ล้มนะครับทุกคนนี่ครับ ถ้า ไม่ล้ม ก็ ถือว่า ได้ดีมากเลยรวงข้าวใหญ่นะครับนี่ครับคือรวงข้าว นี่รวงข้าวถึงเตี้ยนะครับ นี่คือต้นเตี้ยต้นเตี้ยมันก็ใหญ่ ออกร่วง พร้อมๆกันนะครับ พวกหญ้าวัชพืช ไม่มีนะครับทุกคน เห็นไหมครับต้นข้าวของผมมันจะเท่าๆกันนี่คือการใส่ปุ๋ยบำรุงแต่แต่แรกๆนะครับปัญหาขึ้นแรกๆนะครับเด้อ เราต้องบำรุงให้ได้ แรกๆเพราะฉะนั้นว่าเขาปักดำได้เป็นเป็นเดือนแล้ว เขาค่อยมาใส่ปุ๋ย แบบนี้อาจจะบ่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับ ผมจะให้ดูต้นเตี้ยที่สุดนี่คือต้นเตี้ยที่สุด รวงข้าวก็ยังใหญ่สมบูรณ์นะครับ เขาใส่ปุ๋ยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตอนปักดำ จนกว่ามันจะตั้งท้องนะครับ พูดง่ายๆคืออย่าให้ปุ๋ยจืดนะครับ พอปุ๋ยจืดใส่ไปเลยรีบใส่ไปเลยนะครับ รับรอง ข้าวงามอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะครับ นี่ครับต้นข้าวของผมไม่ค่อยมีเชื้อรานะครับไม่ค่อยมีเม็ดดำ เชื้อราก็คือ เม็ดดำนะครับ นี่ครับไม่ค่อยมีนะครับมันจะแบบว่า เสมอกัน นี่ครับ งามมากเลยนะครับ ต้นข้าวของผมนะครับนี่ครับ อุดมสมบูรณ์ใบโค้งนะครับ ใบโค้งคือใบอุดมสมบูรณ์นะครับใบข้าวใบใหญ่ดูสังเกตดูใบครับใบจะโค้ง แบบนี้คือใบใหญ่มันอ่อนคือ มันได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็ออกพร้อมๆกันนะครับ รวงข้าว นี่ครับจะเท่ากันหมดเลย นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ นะครับมุมนี้นะครับ มุมนี้ปีที่แล้วนะครับวิทยา ข้าวไม่งามนะครับปีที่แล้วนะครับ ยาลาย ปีนี้บ่มีนะครับเลยผมพูดง่ายเลยไม่มีนะครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับ มุมนี้ทุกมุมนะครับ ผมเกิด ประสบปัญหาหญ้าขึ้นข้าวเต็มนะครับปีที่แล้วได้ผลผลิตน้อยมาก ได้ข้าวไม่ถึงยี่สิบกระสอบนะครับทุกคน นี่ครับ ปีนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับทุกคน ว่าจะได้มากได้น้อยนะครับ นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน จากข้าว สามเดือนมาดูข้าว เจ้านะครับ นี่คือข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าหอมมะลินะครับทุกคนนี่ครับ ติดกันนะครับ ติดกับ แปลงนาข้าวสามเดือน แปลงนี้เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ข้าวเจ้าต้นไม่ค่อยเท่ากันนะครับ แต่หญ้าวัชพืช ไม่ค่อยมีเป็นนาข้าวหวานนะครับ ก็จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ต้นข้าวของผมกับนา ข้าว หวาน นะครับต้นข้าวไม่ค่อยเสมอกันครับ จะงามแต่เพาะรอบคันนา ทำไมถึงงามแต่รอบคันคันนานะครับรอบคันนาเนี่ยจะมีพวก หญ้าเด้านะครับวัชพืชเน่านะครับรอบข้างคันนานี่เห็นไหมครับ มันจะงามตรงกลางนะครับ ตรงกลางไม่มีนะครับไม่มีอะไรไม่ค่อยงามนะครับ มันก็เลย นะ เป็นต้นเตี้ย พูดง่ายๆก็คือขอบข้างหน้ามีปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์วัตถุอินทรีย์จากหญ้าเด้าตรงกลางบ่มีนะครับ ต้อง เพิ่มปุ๋ยล่ะครับ ใส่ปุ๋ยหลายๆนะครับอย่าให้มันงาม ตอนมัน แก่นะครับมันเหลือง ตรงนี้ก็จะกลม เหลืองสุกเบิดแล้วนะครับ สุดท้ายมากอะตัวพุ่น จับบ่พร้อมกันนะครับ ตัวสุกก้อนนี่เพราะว่านกจะกินก่อนนะครับนกหนู ส่วนตรงกลาง บ่ท่านถอกอยู่บ่ท่านกลมอยู่คือ หน้าข้าว ที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ บอกบอกง่ายครับคือขาดปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย แต่ว่าข้าวหวานเวลาเขาหวานนะครับ มันออกบ่พร้อมกันนะครับ พี่น้องคนต้องเข้าใจนะครับว่า ข้าวหวานจะเป็นแบบนี้ ข้าวหวานนะครับก็เห็ดมันออกพร้อมๆกันได้นะครับมันถอกพร้อมกัน การเก็บเกี่ยวมันก็จะพร้อมๆกันนะครับ เขาก็จะได้ผลผลิตดีนะครับ แต่ถ้ามันออกไม่พร้อมกันนะครับ เขาก็ไม่ได้ผลผลิตดีนะครับ นี่คือ ข้าวเจ้า นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับรอบคันนา รอบคันนาจะเป็นแบบนี้ มุมนี้ยิ่งบ่บ่งามนะครับ ส่วนแปลงนี่เหมือนกันครับแถวเดียวกันแปลงนี่คือข้าวเม็ดแดง ข้าวเม็ดแดงยิ่งบ่งามนะครับ ยิ่งขี้ไล่ นะครับ งามก็งามนะครับข้าวเม็ดแดง นี่ครับ แปลงนี้ ก็เก็บเกี่ยว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หมอกโล่งนะครับตอนเช้าเช้า หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับทุกคน อย่าลืมปรับปรุงดินนะครับทุกคนนี่ครับ ดิน เป็นดินทรายแบบนี้นะครับดินทรายแบบนี้นะครับ เวลาแห้งมากนี่แข็งนะครับแข็งมากเลยนะครับ นี่เป็นดินดำนะก็ถือว่าดีอยู่นะ นะครับ ปีที่แล้วนะครับยิ่งแข็งกว่านี้นะครับ วิธีแก้นะครับเฮ็ดให้ดิน ร่วงซุยก็ คือ ไถกบตอข้าวนะครับทุกคนนี่ครับ ที่ผมมาเคยลงคลิปประจำนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ นี่ครับ นี่ก็เกี่ยวไป หลายไร่อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่ครับ หน้าเขา งามเพิ่น ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ได้ เข้าขายนะครับหลายอุ้ม อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดินดีเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ข้าวงามดินดีต้องปรับปรุงดินนะครับ ทุกคนนะครับ นี่คือข้าวสามเดือนนะครับ ช่วงนี้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวสามเดือน เกษตรกรชาวนา นะครับ ส่วนดินหมองนี้นะครับ เป็นดินแบบ แข็งๆนะครับ ต้องปรับปรุงให้มันพุยๆนะครับเป็นดินเหนียวนะครับ ตามล้อรถเกี่ยว เห็นไหมครับ ปีที่แล้วนี่ มันจะเป็นแข็งแบบนี้นะครับ ถ้ามันแห้งมากนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้สภาพนี้นะครับ นี่คือดิน ที่แข็งนะครับ เวลามันแห้งมากอะแข็งกระด้าง เวลาปลูกพืชรากพืชก็จะ <coughs> ไม่ขึ้นนะครับ บ่งาม ส่วนแปลงนี่เพิ่นเกี่ยวข้าวออก ปีที่แล้วเพิ่นปลูกหมากข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดสาลี นี่ครับ แปลงนี้ล่ะเพิ่นปลูกข้าวโพดทั้งแปลงเลย ส่วนแปลงนี้ก็ ไม่ได้ปลูกหยังครับมีน้ำนะครับ เกี่ยวข้าวลุยน้ำ นี่ครับ การปรับสภาพดิน จะดีต่อพืช นะครับ ผู้ใด ได้เงินหลายนะครับขายจากขายข้าว ก็เอามา ไถกบตอข้าวนะครับ ให้ข้าวงามได้ผลผลิตดี ดินดี อุดมสมบูรณ์ ข้าวก็งาม นี่ครับนี่เป็นโคนนี่เป็นตมนี่ครับ น้ำอัดประทันลด หมด ฟางข้าวก็มีนะครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ สนุก เอาล่ะครับฟางข้าว ไปให้งัวควายกินนะครับงัวควายก็ชอบกินมากเลย นี่ครับ ใครจะปลูก <coughs> ปีต่อไปก็ต้องไถกบตอข้าวนะครับ ตากดิน ให้ดินนะครับให้ฟางข้าวเน่า ฟางข้าวเน่าแล้วก็ค่อยปลูก พืชต่อไปนะครับ